กลับมาช่วงที่2นะครับยังคงมา
ค่ะกลับมาแล้ว
Talkative กันต่อไปนะครับอาจารย์อย่างที่เราได้บอกกันไว้ในช่วงแรกนะว่าวันนี้ต้นปีเราจะพาท่านผู้ชมนะไปดูงานในต่างประเทศกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะ
ใช่
ผมมีโอกาสนะบินไปที่ญี่ปุ่นหรืออะไรต่างๆแล้วก็เห็นข้อดีต่างๆมากมาย
อืม
ที่อาจจะลองเอามาเล่านะฮะและลองแลกเปลี่ยนมา Talkative พูดคุยข้อมูลต่างๆกันนะฮะอาจารย์ไปญี่ปุ่นมา
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
คือก็เป็นประเทศที่รู้สึกว่าไปแล้วสบายมากค่ะอาจารย์เคยบอกเพื่อนเหมือนกันที่มีลูกเล็กๆบอกว่า
ครับ ครับ
ถ้าอย่างวันเด็กที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
อยากจะไปประเทศไหนสักที่หนึ่งที่เป็นต่างประเทศแล้วลูกยังเล็กอยู่ไปญี่ปุ่นค่ะอาจารย์เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสะดวกสบายมากค่ะอาจารย์
อ๋อ ครับ อ่า
ไปแล้วก็ชอบตรงนี้แหละค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้เหมาะกับพาเด็กๆไป
ครับ ผมเนี่ยเคยได้ยินมาเยอะท่านผู้ชมว่า ประเทศบางอันเนี่ยนะประเทศบางประเทศนะฮะสามารถที่จะเขาบอกนะถ้าเรามีรถเข็นไอ้พวกกระเป๋านะฮะหรือว่ารถวีลแชร์
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะสำหรับคนพิการเขาบอกว่านี่คือประเทศในเอเชียแห่งแรกและปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
ที่คุณสามารถใครนะฮะคุณพ่อคุณแม่อาจจะเดินไม่ไหว
ค่ะ
ผมว่าญี่ปุ่นเป็นตัวเลือกที่ดี
อืม
นะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสไปลองเองครับอาจารย์
อ๋อค่ะอาจารย์
เขาบอกว่าเป็นเมืองแห่ง Universal Design ก็คือเมืองสำหรับทุกเพศทุกวัยคนพิการหรืออะไรต่างๆ
อืม คือใครก็ได้ Universal ก็แปลว่าสากล
ใครก็ได้
คือทุกๆคนใช้ได้นั่นเองค่ะ
สากล นะครับเพราะฉะนั้นผมลองเลยท่านผู้ชมก็มาเนี่ยพร้อมกระเป๋าลากแล้วก็ไปสังเกตนะว่าคนญี่ปุ่น
อืม
ท่านผู้ชมเชื่อไหมบางคนก็ไปต่างจังหวัดนะเขาไม่ได้แบบเราไงขับรถไปหรืออะไรต่างๆเพราะ
อืม
เรื่องระบบรางของเขาระบบรางหมายถึงรถไฟหรืออะไรต่างๆมันรวดเร็วนะฮะทุกคนนะสมมติมาเที่ยวนะอาจารย์ก็ถือกระเป๋าลากกันเหมือนนักท่องเที่ยวเลย
ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์
ก็เดินกันไปช้อปปิ้งก็พาไปด้วยหรืออะไรต่างๆ
อืมอืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่านี่คือจุดที่น่าสนใจ
ค่ะ
นะแต่จุดแรกที่อยากพาท่านผู้ชมไปดูก่อนเลย
ค่ะ
หลังจากผมนะไปที่สนามบิน
อืมจุดแรกเลยอาจารย์ไปถึงเจออะไรคะอาจารย์
โตเกียวนะ ฮะฮาเนดะนะฮะ
อืม
ผมก็คิดอยู่แล้วท่านผู้ชมเพราะว่าเราไปอยู่ประเทศไหนนะฮะผมว่าไอ้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าภาพลักษณ์ของประเทศนั้นๆเนี่ยมันจะต้องสะท้อนด้วยอะไรสักอย่าง
อืมค่ะ
อย่างเราไปสุวรรณภูมิเห็นไหมฮะพอเราเข้าไปที่สนามบินนะอาจารย์
ค่ะ อ๋อมียักษ์มียักษ์อาจารย์จำได้ใช่มียักษ์
มียักษ์ มีดึงพญานาคกันอะไรต่างๆฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะมันทำให้เราได้เห็นภาพลักษณ์
อืม ค่ะ
ผมก็คิดก่อนเลยว่าผมเนี่ยนะฮะก็อาจจะเคยไปโตเกียวแล้วล่ะแต่ว่ากำลังคิดดูว่าเอ๊ะเขาจะเอาอะไรมาทำให้เรารู้สึก
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะ ถึงภาพลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วก็ต้องรู้สึกว่าน่าสนใจเพราะภาพแรกที่ผมเห็นก็คือ ถ้าใครนะฮะเป็นเด็กๆเนี่ยผมว่าการ์ตูนเรื่องนี้น่าจะพอจำกันได้
คงต้องเด็กในยุคเราอะค่ะอาจารย์
เด็กในยุคเรานะฮะซึ่ง
<laughs> เด็กยุคนี้อาจจะไม่รู้จักค่ะอาจารย์ค่ะ
ไม่รู้จักนะอาจารย์ มีการ์ตูนดราก้อนบอลนะท่านผู้ชม
ดราก้อนบอลนั่นเองค่ะ
ดราก้อนบอลนะฮะเราเห็นนะฮะโงกุลหรืออะไรต่างๆนะฮะกลายมาเป็นมาสคอตการต้อนรับเข้าสู่โตเกียว
ค่ะในภาพนี้ออกมายืนต้อนรับกันเลยครบทุกตัว
ฮะ ก็คือมายืนแล้วก็บอกว่าเนี่ยครับ welcome to ญี่ปุ่นเลยโตเกียวยินดีต้อนรับ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยดราก้อนบอลด้วยการ์ตูน
อืมค่ะ
อาจารย์มองยังไงบ้างคือบางทีเนี่ยเราไปญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศที่ใช้การ์ตูนเป็นเครื่องมือ
ใช่ค่ะ คือไปทุกที่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะคะอาจารย์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟรถยนต์แท็กซี่ตามถนนต่างๆเนี่ยเขาจะใช้ตัวการ์ตูนมาทั้งนั้นเลย
ครับ อืม ครับ
จะป้ายเล็กป้ายน้อยขอให้มีการ์ตูนน่ารักน่ารักนิดนึง
อ่าครับ
คือได้ยินมาว่าประเทศเขาเนี่ยใช้วัฒนธรรมที่เรียกว่าวัฒนธรรมการ์ตูน
ครับ
เพื่อดึงดูดความสนใจของคนเพื่อให้คนเนี่ยเข้าใจง่ายขึ้นและบางทีนักท่องเที่ยวมาเนี่ย
อืม ครับ
สื่อสารกันได้ง่ายค่ะอาจารย์คือบางทีเราเห็นภาพเราก็เข้าใจแล้วว่าอันเนี้ยหมายถึงอะไรเพราะว่าเราอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกคนญี่ปุ่นเองเราก็เคยได้ยินว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษ
อืม ครับ ครับใช่ อา ครับ
ดังนั้นเขาจะสื่อสารกับนักท่องเที่ยวยังไงก็ด้วยพวกรูปภาพพวกเนี้ยค่ะอาจารย์
แล้วผมเนี่ยชอบประเทศญี่ปุ่นมากมั่นใจมากนะฮะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถที่จะอาจจะไม่ต้องคือมีคนเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วล่ะแต่บางทีนะท่านผู้ชมไปถามทางเขานะเขามั่นใจเลยนะที่จะตอบเราแต่ตอบเป็นภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ ใช่
<laughs>
ค่ะอาจารย์
คือผมก็ประมาณคือเราคิดว่าเออก็ขอบคุณมากนะแต่ว่า
แต่เขาก็พยายามแบบหน้าตาแบบช่วยเหลือเรามากเลยค่ะอาจารย์ใช่
พยายามหน้าตาชี้ใหญ่เลยแต่พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นการแสดงออกที่เราได้พูดกันเนี่ยคือมันเป็นการ์ตูนเอามาเป็นสัญลักษณ์
อืม ใช่ค่ะ
เออมันดูง่ายจริงๆอย่างที่อาจารย์บอกนะ
อืม
แล้วผมก็ลองเข้าเริ่มเข้าไปในเมืองนะอาจารย์
ค่ะ
หลังจากเก็บเสื้อผ้าหรืออะไรต่างๆลุยเลย
ค่ะ
ผมไปเจอปรากฏการณ์การ์ตูนอีกอันหนึ่งที่น่ารัก
<laughs> ค่ะ
นะเอาง่ายๆนะผู้ชมถ้าแบรนด์ที่เราเห็นกันเนี่ยแบรนด์อย่าง KFC
อ่า
ท่านผู้พันนะฮะเซลเลอร์นะฮะเคนตักกี้
เซลเลอร์เซลเลอร์ค่ะอาจารย์เซลเลอร์
Fried Chicken นะฮะมาบ้านเราท่านผู้ชมกินเลยฮะไก่เผ็ด
อ่า
มาบ้านเราเผ็ดร้อนได้สมกับมาประเทศไทย
มี ภาพไฟมีอะไรนะคะอาจารย์
โอ้มีภาพไฟมีซิงเกิลเบอร์เกอร์หรืออะไรเยอะแยะนะท่านผู้ชมนะพอไปญี่ปุ่น
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ต้องเข้าเมืองตาหลิ่วลุงเคนก็บอกต้องหลิ่วตาตามเพราะฉะนั้นผมเห็นลุงเคนนะฮะแลกหมัดกับ
อืม <laughs> การ์ตูนยอดฮิตอีกตัวหนึ่งของญี่ปุ่น
การ์ตูนยอดฮิตของญี่ปุ่นเป็นคิตตี้
ค่ะใช่
<laughs> ครับอาจารย์
แต่คิตตี้คิตตี้นี่ดังมากนะคะทั่วโลกเดี๋ยวนี้แม้แต่ในประเทศอย่างอเมริกาอาจารย์
ครับ ครับครับ
ผู้หญิงนะเด็กผู้หญิงเล็กๆยังชอบคิตตี้อาจารย์เด็กสาวๆนี่ชอบคิตตี้คิตตี้นี่แพร่กระจายไปทั่วโลกไม่แม้แต่ในญี่ปุ่นหรือในประเทศไทยค่ะอาจารย์
อ่า เออ ครับท่านผู้ชมทางบ้านนะที่อาจจะคิดว่าโอ้ยคิตตี้เป็นการ์ตูนหรืออะไรต่างๆ
ค่ะ
คิตตี้ออกฉายไปทั่วโลก
อืม
และสิ่งที่ตามคิตตี้ไปคือวัฒนธรรมญี่ปุ่น
ค่ะ
และของ gadget ต่างๆท่านผู้ชมทางบ้านผมเชื่อว่าปากกาดินสอไม้บรรทัดกระป๋องกระเป๋า
ใช่ค่ะ อืม
กลายเป็นว่าเรานำเข้าของเหล่านี้เป็นรายได้นะอาจารย์
จริงๆการ์ตูนนี่เป็นวัฒนธรรมของญี่ปุ่นที่ส่งออกค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
ไม่ว่าในประเทศไทยนะ
อืม
เด็กๆคนไทยทุกคนอ่านการ์ตูน
ครับ
อย่างแรกเลยตอนเด็กๆอ่านการ์ตูนก่อนเลย
ครับ
แม้แต่ที่อเมริกานะคะอาจารย์ไปเรียนเนี่ยในห้องสมุดก็มีการ์ตูนญี่ปุ่น
ครับ โอ้ยอย่างนั้นเลยนะฮะ
นะคะแล้วก็การ์ตูนญี่ปุ่นที่เป็น ฉายในทีวีเนี่ยแอนิเมชันเนี่ย
ครับ
นะต่างประเทศก็คือแบบต้องดูกันบางทีก็มีการเอาไปเลียนแบบทำเป็นของอเมริกานะคะ
ครับ
หรือว่าในยุโรปเองก็ตาม เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าเราดูการ์ตูนเนี่ยทั่วโลกมันจะออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นออกอเมริกันอเมริกันนี้ไม่
อ่า ครับ
หมดเงินไปหมดแล้วค่ะอาจารย์ใช่
ปนกันไปหมดเลยนะ เราเนี่ยมีศักยภาพจะบอกท่านผู้ชมว่าจริงๆแล้วผมว่าการ์ตูนไทยหรือว่าการที่เราจะเอาสัญลักษณ์นะ
อืม ค่ะ
เพื่อ welcome ต้อนรับชาวต่างชาติหรืออะไรการ์ตูนน่าจะเป็นสิ่งที่มันง่ายดีนะในการสื่อสารหรืออะไรต่างๆเรามีรามเกียรติ์เรามีเรื่องราวหลายเรื่องนะที่ผมว่าโยงความเป็นไทยอะไรต่างๆได้นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าไก่ผู้พันนะฮะเคนตักกี้เนี่ยเมื่อรวมกับคิตตี้แล้วจะเป็นอย่างไรนะฮะก็อันนี้ไม่ได้เข้าไปชิมนะท่านผู้ชมก็เห็นภาพเราพอเราเห็นภาพเราก็รู้สึกว่าแหมมันน่ารักแล้วมันก็นะตามเกี่ยวกับวัฒนธรรมต่างๆกันไปนะอาจารย์สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอยากคุยกับท่านผู้ชมนะก็คือมุมมองของการที่เราได้ไปเดินดูแต่ละเมือง
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์ใช่ ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะใช่ อาจารย์ไปเดินดูในเมืองด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ไปเดินดูในเมืองครับอาจารย์
คือจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าใครที่ไปญี่ปุ่นเนี่ย คืออย่าไปตามสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญอย่างเดียว
ครับ ครับ
ให้ไปลองไปเดินดูในเมืองด้วยค่ะอาจารย์
ครับนะฮะแปลกนะฮะต้องบอกท่านผู้ชมว่าจริงๆแล้วผมไปเมืองหลวงญี่ปุ่นเนี่ยนะโตเกียวแต่ว่า
อืม
ต้องยอมรับว่าในเวลาที่พลุกพล่านของเขา
ค่ะ
นะในเวลาที่แบบทำงานนะรัชอาวต่างๆเวลาทำงานที่จะเข้างาน8โมงถึง9โมงครึ่งหรือว่าช่วงเย็นเนี่ยโอ้โหคนเป็นหนอนนะ
คนแน่นมากอาจารย์ได้ลองขึ้นรถไฟฟ้าตอนนั้นหรือยังคะรถไฟใต้ดินของญี่ปุ่นตอน
บีที ได้ลองครับอย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะ
อัดอัดกันด้วย
ประมาณอัดๆแล้วจะมีเจ้าหน้าที่นะฮะดันดันดันเนี่ยโอ้โหมัน
ใช่ค่ะใช่
คือผมว่า BTS บ้านเราโหดเลยนะนี่ไปเพิ่งไปโตเกียวแล้วไปลองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รถไฟใต้ดินที่บอกโอ้โห
อืม ต้องเป็นต้องไปลองค่ะอาจารย์เพราะว่าเป็นบรรยากาศอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เพราะว่ามีชื่อเสียงมาก
ครับ ครับ
<laughs> ยามจะมาผลักเราเข้าไปค่ะอาจารย์
และ ต้องบอกก่อนนะฮะอย่างที่บอกกันพอเราไปเดินนะผมอยากบอกว่าเราถ้าเราจะเดินช้อปปิ้งเนี่ยเดินในเมืองก็อะไรก็แล้วแต่ผมลองเลี่ยงมาเดินรอบ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
รอบรอบเมืองดู
ต้องลองดูบ้างค่ะ
ต้องลองดูนะผมมาเข้าตรอกเล็กตรอกน้อยอะไรต่างๆผมไปเจอมุมมองหลายอันอย่างเช่นบ้านเรือนอะไรต่างๆญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงประเทศเกาะเนี่ยนะฮะที่แพงมากท่านผู้ชม
อืม ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
แต่เราไปเห็นบ้านหลังเล็กๆแล้วคิดถึงเนี่ยอาจารย์พวก
อืม
การวาดภาพในการ์ตูนโดเรมอน
อ๋
ที่อยู่กันเป็นบ้านโนบิตะบ้านชิซุกะหรืออะไรต่าง
ค่ะค่ะเป็นเมืองเป็นซอยแล้วก็มีบ้านหลังเล็กๆนะคะอาจารย์
ๆนะ ไปเจอบ้านบางหลังอย่างที่บอกนะท่านผู้ชมว่าที่ดินแพงมากเพราะฉะนั้นไอ้การที่จะบอกว่ามีปลูกต้นไม้เหมือนบ้านเราแบบอุ้ยที่เอาบ้านมาอยู่ข้างหลังข้างหน้าเป็นสวนไม่มีหรอก
อืม ค่ะ ไม่มีแล้วที่น้อยมากค่ะ
นะ ใช่เพราะฉะนั้นเขาคิดวิธีนะฮะในการที่จะเอาต้นไม้หรือสวนเนี่ยเข้าไปกับตัวบ้านในตรงบริเวณด้านหน้า
อืม ค่ะเห็นภาพที่อาจารย์เอามานี่มีเจาะรูต้นไม้ทะลุขึ้นมา
ครับ ขึ้นไปเป็นเหมือนกับคล้ายๆ
ค่ะ
ทางเข้าหน้าบ้านเนี่ยที่เป็นอาจจะเป็นที่นั่งเล็กๆน่ารักนะฮะก็ต้นไม้ก็ทะลุผ่านไปได้เลย
อืมน่าสนใจมาก ค่ะ อืม ค่ะจริงๆชอบมากเลยที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่าขนาดบ้านเขาเล็กนิดเดียวแล้วก็ถนนเล็กๆเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ทุกบ้านเนี่ยหน้าบ้านเขายังจะวางพยายามวางกระถางต้นไม้เล็กๆ
ใช่ฮะ
เพราะว่าเขาชอบสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่นะคะอาจารย์
คือต้องบอกท่านผู้ชมว่าทุกคนทุกบ้านฮะพยายามที่จะสวนมีเล็กน้อยข้างหน้าบ้านแค่นั้นสวนตั้งเป็นสวนกระถางนะฮะแต่พยายามจัดหน้าบ้านของแต่ละคนเนี่ยสวย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วสะอาดเรียบร้อยด้วยค่ะอาจารย์
สวยเลยฮะ ครับนะฮะเพราะฉะนั้นนี่เป็นตัวอย่างที่ดีและผมไปพบอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าจริงๆและที่จอดรถจะเล็กๆเรารู้อยู่แล้วญี่ปุ่นนะฮะหรืออะไรต่างๆในที่จอดรถแคบมากแต่ผมเพิ่งไปเจอพวกเซียนจอดรถที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะ
ค่ะค่ะ อืม อืม
ผมไม่ทราบว่าเขาทำยังไงได้ท่านผู้ชมลองดูในภาพดูแล้วกัน
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจอดได้ มันติดขนาดนั้นได้ยังไง
อาจารย์ได้ไปดูใกล้ๆมันมีรอยถลอกอะไรอย่างงี้มั้งเปล่าคะอาจารย์
ผมคิดเลยอาจารย์ว่ามันต้องมีแน่แต่ไม่มีฮะอาจารย์
โอ้โห
คือต้องยอมรับว่าที่เนี่ยแคบอยู่แล้วนะเขาก็พยายามเบียดเข้าไปหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ เก่งมากเลยค่ะอาจารย์
เซียนและหลายบ้านเป็นอย่างนี้หมดเลยนะ
อืม ค่ะ
ทีนี้เราไปดูตามถนนตามตรอกซอกซอยร้านคงร้านค้ากันบ้างท่านผู้ชมจะเห็นบรรยากาศนะ
ค่ะ อืม บรรยากาศนะคะ
อย่างที่ผมบอกเลยนะลากกระเป๋าเนี่ยไปได้ทุกที่
อ่า
และญี่ปุ่นเนี่ยมุมมองที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งคือ
ใช่
ฟุตบาทของเขาก็คือทางเดินเท้าเขาไม่ได้เป็น step แบบเราท่านผู้ชมคือไม่ใช่มาถึงตรงนี้นะฮะถนนนะฮะแล้วก็ต้องก้าวขึ้นเหมือนขึ้นบันไดไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาจะค่อยๆ slope ขึ้น
อ๋อเป็นทางลาดนะคะอาจารย์อืม
เพราะฉะนั้น ลากกระเป๋าเนี่ยขึ้นฟุตบาทหรืออะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปได้เลย
ค่ะ
และยังมีความน่ารักร้านเล็กร้านน้อยหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่ผมเอามาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะร้านบางทีเนี่ยตึกเนี่ยเก่าแล้ว
อืม
ผมนึกเลยนะเหมือนแนวพวกตึกแถวเก่าๆตามสุรวงศ์ตามแถวแบบไอเกาะรัตนโกสินทร์บ้านเราเลยฮะอาจารย์
อ๋อ ยังเป็นไม้ไม้เก่าๆอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ไม้เก่าๆอาจารย์แต่ว่า มีการตกแต่งใหม่ๆเข้าไปเห็นไหมฮะสีน้ำเงิน
ผสานกันเข้าไปอืมค่ะอาจารย์
หรืออะไรต่างๆผมรู้สึกว่ามัน modern มากแต่ว่าโอ้โหรูปทรงมันน่าสนใจนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รูปที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะไม่ใช่ไปแอบถ่ายนะบั้นท้ายของสาวญี่ปุ่นแต่อย่างใดผมไม่ได้ลามกใดทั้งสิ้นแต่อยากให้เห็นทางเดินนี่
อ๋อ ค่ะอาจารย์
ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ทางเดินเนี่ยจะมีการแบ่งแยกอย่างชัดเจนจักรยานสามารถวิ่งได้บนฟุตบาทเขาใหญ่พอเลยฮะ
อืม ค่ะ
และเขาก็คนก็อยู่เล็กๆนะแต่ว่าทางเดินที่น่ารักก็คือเขาบอกสัญลักษณ์ของความเป็นอดีตนะอาจารย์เขาบอกว่า
โอ้ค่ะ อืม
เนี่ยเคยมีรถม้าผ่าน
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
มีลูกเกือกไม้
มีลูกเกือกม้าเป็นคล้ายๆกับเซรามิกหรืออะไรต่างๆน่าสนใจหรือบางอันผมนะเที่ยวไป
ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
เรื่อยเลยนะฮะ
อ่า
เราไปพบกับว่าโครงการของรัฐที่เขาบอกว่าเขาจะพัฒนาเขาก็แปะให้ผู้คนดูเลยแล้วก็มีเหมือนกับประชาพิจารณ์หรืออะไรต่างๆครับนะฮะ
อืม อืม อ๋อนี่โปร่งใสดีนะคะอาจารย์
โปร่งใสนะฮะดูนะฮะรูปนี่ฮะก่อนที่จะทำหรืออะไรต้องปรึกษาประชาชน
<laughs> ชัดเจน อ๋อค่ะ ค่ะ
นะฮะไปจนถึงอย่างเงี้ยเนี่ยหรือไปรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยฮะไอ้พวก
อืม อันนี้ก็วัฒนธรรมการ์ตูนเหมือนกันนะคะอาจารย์
ใช่ฮะอาจารย์ที่กั้นถนนพอไปดูใกล้ๆน่ารักมาก
ใช่ ใส่ทุกรายละเอียดเลยค่ะอาจารย์
ฮะ
คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบที่จะให้สภาพแวดล้อมของเขาสวยงามจริงๆค่ะ
นะฮะ ครับ
เขาคำนึงถึงแม้แต่จุดเล็กๆ เคยเห็นในหนังสือค่ะมันเป็นไซต์ก่อสร้างแล้วถ้าเกิดเป็นบ้านเราเนี่ยก็จะใช้สังกะสีเขียวๆมากั้นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ อ่า
นี่เขา paint เป็นรูปคน คือเอารูปถ่ายคนเนี่ยสกรีนลงไป
ครับ อ่า
แล้วเป็นตรงป้ายรถเมล์เพราะฉะนั้นคนยืนรอรถเมล์ก็จะเหมือนกับเป็นคนอื่นๆที่ยืนรอรถเมล์อยู่กับเราด้วยเป็นฉากหลังนะคะอาจารย์
ครับ นี่แค่เกริ่นนะท่านผู้ชมนะยังเห็นมือบ้านเมืองเขาน่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูกันช่วงหน้าผมมีอีกหลากหลายเลยเดี๋ยวพาไปดูอาหารด้วยว่าจะต่างจากบ้านเรามากน้อยแค่ไหน
ค่ะ โห ค่ะอาจารย์
พักสักครู่เดียวครับ
ค่ะ